ความคืบหน้าล่าสุดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 2565 ข้อมูลณวันที่ 10 ตุลาคมเวลา 12 นาฬิกามีผู้ลงทะเบียนแล้วประมาณ 20.9 ล้านคนนะครับซึ่งก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองนะครับหลักๆก็จะมี 2 กลุ่มก็คือในกลุ่มของคนที่ไม่มีครอบครัวนะครับถ้าผ่านเกณฑ์รายบุคคลก็จะถือว่าผ่านนะครับได้รับบัตรรุ่นใหม่ก็แจ้งผลประมาณเดือนมกราคมปี 66 และกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มผู้ลงทะเบียนที่มีครอบครัวก็คือมีคู่สมรสหรือว่ามีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ซึ่งในกลุ่มผู้ที่มีครอบครัวนี้ต้องผ่านทั้งหลักเกณฑ์รายบุคคลและผ่านหลักเกณฑ์รายได้เฉลี่ยทรัพย์สินเฉลี่ยในครอบครัวด้วยถึงจะถือว่าผ่านทั้งหมดได้รับบัตรรุ่นใหม่นะครับซึ่งก็จะประกาศผลในช่วงเดือนมกราคมปี 66 เช่นเดียวกัน นะครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์สำคัญนะครับซึ่งการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นั้นก็ขยายเวลาไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 65 นี้นะครับท่าน ไม่แน่ใจอะไรยังไงขอแนะนำให้ไปลงทะเบียนไว้ก่อนเดี๋ยวทางหน่วยงานภาครัฐเขาตรวจสอบเองว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านนะครับอย่าเพิ่งไปฟังเพื่อนคนโน้นคนนี้ไปฟัง ทางนั้นทางนี้แล้วทำให้เกิดความสับสนไม่แน่ใจตัวเองไม่ไปลงทะเบียนก็จะเสียสิทธิ์ไปเลยยังไงไม่แน่ใจอะไรไปลงทะเบียนไว้ก่อนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบเองว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ